มันเป็นรูปกับพี่แอมอยู่ข้างหลังรถคันนั้นอะ
สวัสดีค่ะ กลับมาอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวจะพาเดินดูคร่าวๆเนาะ ถ้าเกิดลูกค้าท่านไหนนะคะ ผ่านไปผ่านมาสามารถแวะเข้ามาชมกันก่อนได้นะคะสำหรับหกล้อสิบล้อมือสองนะคะ ของเราอยู่ที่เส้นบายพาสชลบุรีก่อนถึงสี่แยกบ้านบึงนะคะ ขาเข้าชลบุรีเนาะก่อนถึงสี่แยกบ้านบึงประมาณห้าร้อยเมตรนะคะ อยู่ซ้ายมือ ชื่อว่าอู่สมควรชลบุรีนะคะ สามารถจัดไฟแนนซ์ได้ทุกคันเลย แล้วก็ที่สำคัญสามารถจำนำเล่มได้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญไปอีกก็สามารถตีเทิร์นแลกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยาก up size รถนะ จากเล็กไปใหญ่แบบนี้ หรือว่าอยากเปลี่ยนประเภทรถนะ ก็สามารถนำตัวรถมาตีเทิร์นแลกเปลี่ยนได้นะคะอ้าวมันซ้ำกันปะมันเป็นสองคลิปปะอันนี้อะไร คือคลิปเดียวกันเหรอ กดเข้าไปดูดิ มันอัพแล้วเหรอ โอเค คันนี้นะคะ อย่างที่ทุกคนเห็น เป็น Isuzu สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ เป็นปี ห้าห้า ซึ่งเราทำสีหัวเรียบร้อยแล้วนะ ถ้าเกิดท่านไหนสนใจนะคะ มาดูก่อนได้เลย จะเอาเป็นตามสภาพลากคัสซีแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าอยากให้เราทำเป็นแท้งน้ำต่อดำก็ได้นะ หรือให้เลื่อนช่วงเขียนแบบเป็น เจ็ดเมตรห้าสิบ เป็น แปด เมตรเลย เราก็ทำได้นะคะ อยากได้เป็นตู้กระบะหรือแบบไหนก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะ เรามีช่างครบวงจร เพราะฉะนั้นอยากได้แบบไหนขอให้แจ้งเรามาเราทำให้ได้หมดนะคะ เป็นปี ห้าห้า นะคะ มีให้เลือกอยู่ประมาณ สามถึงสี่ คัน สี่ถึงห้า คันเลยก็ว่าได้นะคะ สำหรับรุ่นนี้นะ Isuzu สองร้อยสี่สิบ แรงม้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตัวอย่างนะคะ เป็น Isuzu เอ็น คิว อาร์ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า แรงม้า ซึ่งคันนี้พิเศษมากๆเลยนะ เพราะว่าเราทำการเลื่อนช่วงเขียนแบบนะคะ จากที่คัสซียาวอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ นะคะ จะเห็นว่าตู้ใหญ่มากๆเลยนะ เพราะว่าเราทำการต่อตู้ให้ลูกค้าใหม่เป็นตู้ทึบประตูสองบานนะคะ ยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรห้าสิบ นะ ตู้ลูกลูกนี้นะคะ พร้อมบิวทำสีให้ใหม่ทั้งคันนะคะ แล้วก็มียางให้ใหม่หกเส้นด้วยนะ สีหัวนี่ใหม่เลย พร้อมติดโครเมียมให้ลูกค้าด้วยนะคะ คันนี้นะคะ ยาวอยู่ที่ เจ็ดเมตรห้าสิบ เราทำการเลื่อนช่วงเขียนแบบให้ลูกค้านะคะ จากเดิมอยู่ที่ ห้าเมตรห้าสิบ นะคะ แบบนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าอยากได้ เอ่อ รถมือสองสภาพที่แบบว่าทำให้ใหม่ทั้งคันเลยนะ พร้อมใช้งานนะคะ แวะเข้ามาดูกันก่อนได้นะคะ ที่อู่สมควรชลบุรีนะ ทุกคันสามารถจัดไฟแนนซ์ได้นะคะ แล้วก็ตีเทิร์นแลกเปลี่ยนได้ด้วย อันนี้เป็นตัวอย่างนะคะ คันนี้ขายแล้วนะคะ เราทำการต่อตู้ให้ใหม่เลยนะ